ว่ามื้อนี้มาพี่น้องมา กินแกงเห็ดเผาะสองโล เอาแบบคักๆเลย
จะสิมึง จะสิมึง แต่ย้อนปั่นหมักกินอ่อนนะมา <laughs> มา
อืมแกงเห็ดเผาะครับพี่น้องครับ สองโลแซ่บๆน้ำกัน
เป็นหยังเขาคือติดมือ
จำ
เพราะว่ามันเป็นเขาใหม่
อืม อืมซ้อนข่อย
ดูหัวเออก็
มันรูปหัวข่อยยัง
<laughs> มีมาติดมือ
หลายคนว่า คลิปถ่ายเห็ดเผาะแต่เหิงบันได คลิปถ่ายเห็ดเผาะ นี่แหละครับมือนี่แหละ <laughs> คลิปใหม่คลิปใหม่เห็ดเผาะมันเกิดใหม่พี่น้อง มื้อนี้ที่เท่าไหร่ อืม
บ่เจ้าหาก็เจ้าหกเนี่ย
เห็ดเผาะเกิดใหม่ อืม จำแก้ว
อืมฮักหลายเว้ย
ยังอ่ะ
ฮัก จักอยู่บ่ฮัก
บ่จัก ทดเจอสามหน่วยเลยอ้าวอืม อืม อืม แซ่บคือเก่าเนาะ
เพิ่นมาล้างล้างมือแม่เขามันติด เขาใหม่เด้อ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เขาใหม่
บ่ล้างหัวมันหรอกกินได้คือเก่า
มันจังบ่ติดมือฮะ
อืม
อืมต้องคำง่ายๆเด้อ อืม อ่อน
เห็ดเผาะอ่อนๆเห็ดเผาะฝ่าย แต่ก็แซ่บคือเก่านะพี่น้องเอ้ยนะ อืม
ลองขอไปนะ
ลองข้อดีหลาย
<laughs>
อืม จำน้ำจำแก้ว ไปหาเมื่อวานนี่ แหลกโลกก็ร่วมแล้ว
สิบโล
อืม ในประมาณสิบโลครับไปหาเมื่อวานนี่ ขายเบิดล่ะ
เอาไปกินนำ
จงไปกินสองโล อ่อนอ่อนเด้อพี่น้องไปพอย่ำ เผื่อมันไปเอาว่าท่านเนาะ
อืม เฮ็ดเพาะอืมก็คือยังเฮ็ดเพาะหนังถ้าเฮ็ดบ่ไฟมันฝ่าวเกิดฝ่าวเฒ่านะ
อืม
ข้าวเดียวมันก็เฒ่า
ขายเมื่อวานโลละร้อยห้าสิบบาท <laughs> ล่างให้พร้อม
ล้างให้พร้อม
ขายประมาณสิบโลครับ
ขายไปแปดโล
แปดโลวะ
อืม ขายไปแปดโลห้าเอาไปกินนำสองโล
อืม เนี่ยดอกอ่อนๆนะพี่น้อง เบิ่งนะ อืม
อืมอ่อนๆใส่ลงบ่ดำ
แต่ว่า
อืม
คือสิเบิดยามมันอะไรบาดนี้
คือหนามันสิกิน
รุดนานอ่ะ
ให้พอมันออกมันเกิดเดือนน่ะ
จัก เกิดเดือนใดบุญนี่
ประมาณเดือนเดือนสามเดือนสี่เนาะ มันเกิดเนาะ
มันออกส่งท้ายปีนี่ล่ะ ตัวนี้
หม้องนี้มันลอยออกมันบ่ได้ออกนะมันมันออกบ่คักนะ
ออกส่งท้ายแล้วคันบ่ปีหน้าพุ่นน่ะจั่งสิได้กินพี่น้องเลย เราก็ยังได้กินเบิดปีเบิดชาติอยู่ <laughs> เนาะ
อันใส่ดำอะใส่ดำก็มี
อืม อืม
แต่ว่าก็อ่อนนะ
โซดให้พี่น้องเบิ่ง อืมดอกน้อยๆมันนี่สดซะสิบหน่วยบ่ อืม อืม มันก็แซ่บผู้ซ้ำยามมันอยู่ตัวเนาะ
อืม เฮ็ดหอมันก็แซ่บส่ำเห็ดเผาะนั่นตั่ว
อืม
เพราะว่ามันงามไหมมันก็ส่ำเห็ดเผาะ
อืม อืม
เห็ดเผาะมันก็บ่แซ่บคือจั่งซอยจุ๊ละ
เอาน้ำก่อนแค้นเขา
<laughs> มันบ่แซ่บคือจั่งซอยจุ๊ละเห็ดเผาะ
เอาตักน้ำไม่ให้สุดที่รักความ
อืม
เอา กิน เขาก็เหนียวติดมือเก่าน่ะไปขวดเฮ็ดผอพี่น้องเลย ตามมัน จำแก้ว
เอาแต่พี่กวดบ่ได้มุนเบิด
อืม
มันอ่อนบัดนี้มันถูกฝนเนาะ
อืม อืม
กินเบิดนี่บัดสิยึงซะ
อืม เพิ่นว่า กินผู้เดียวยืงเด้อเพราะว่าอืมอืม
บ่ยึงหรอกข้อยขายอยู่บ่แล้ว
อืม อืม ผักอีติ๋ว อืม
อิ่มอยู่ กินแกงเห็ดนี่อิ่มอยู่แต่ว่ามันบ่อยู่ท้องอะมันกินหลายโดน
เรา อืม อืม
อืม
อืมดอกอ่อนอยู่ทั้งพี่
อืม อย่างนั้นก็อ่อนมันล่ะ
อืม แซ่บเว้ย
เจ้าผ้าข่อยได้กินข้าวอยู่สายข่อยก็กินสายมันจะ
<laughs> สดสดสด
ดอกแฝด
อืมเอานี่อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ
อืม
อืมตักกันสิเลยเอา <coughs> เต็มหม้อ สองโลพี่น้อง
อืม
อืม กินบ่เบิดหรอกอ่ะ
ของง่ายๆมันก็อ่อนเนาะ
อืมใช่
เพิ่นสิว่าเฮาตัวโอเคให้เบิ่งอ่ะ
ลองไงแกะเบิ่ง
ฮะ
อืมอ่อนดี
อืม ขาวขาว
อืม อ่อนแซ่บคือเก่า ฝนก็สิมาเพราะฝนบัด